เอาจริงๆ คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า buzzword ของยุคนี้คือคำว่า เอ ไอ ทุกวันนี้ตั้งแต่แอปแปลภาษาไปจนถึงรถยนต์ไร้คนขับ เราอยู่กับมันแทบจะทุกที่ทุกเวลา ตอนนี้เราก็จะเห็นหลายธุรกิจทุ่มเงินมหาศาลไปกับโปรเจกต์ เอ ไอ ครับเขามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยสร้างความสำเร็จให้กับองค์กร แต่ในความเป็นจริงแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปรเจกต์ เอ ไอ ล้มเหลว ตอนที่ ChatGPT เปิดตัว มันเหมือนกับเราได้เอาสิ่งที่เราเห็นอยู่ในหนังไซไฟเนี่ยมาสู่โลกความเป็นจริง กลายเป็นว่าจู่ๆทุกคนก็มี เอ ไอ อยู่ในมือที่จะคอยช่วยตอบคำถาม เขียนอีเมล หรือแม้กระทั่งเขียนโค้ด ในฝั่งของภาคธุรกิจ เราก็เหมือนกลับไปอยู่ในยุคตื่นทองอีกครั้งครับ หลายธุรกิจเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ ที่จะนำเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เข้ามาใช้แก้ปัญหา ทำให้งานเร็วขึ้น ดีขึ้น และแน่นอนสร้างรายได้ให้มากขึ้น สุดท้ายเราก็วนกลับมาที่คำถามว่า แล้วทำไม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปรเจกต์ เอ ไอ ถึงล้มเหลว มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมีจุดไหนที่พลาดไป แล้วทำยังไงให้ เอ ไอ Project ของคุณไม่ล้มเหลวครับ ติดตามคำตอบของคำถามเหล่านี้ได้ในตอนต่อไปนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญจากทาง Data Wow ที่มีประสบการณ์การทำ เอ ไอ Project ในหลายธุรกิจ เราจะมาร่วมแบ่งปัน Insight ในการเริ่มนำ เอ ไอ ไปใช้ในองค์กรของคุณครับ แล้วพบกันครับ